สวัสดีครับ ผมนายอิสมาแอล ลาเต๊ะเป็นหมอดินประจำหมู่บ้านดูกา หมู่ 5 ตำบลละไหม อำเภอเมือง จังหวัดยะลา ถ้าจะเปรียบเทียบดินกับมนุษย์ มนุษย์ก็จะมีลำตัว มีแขน มีขา และก็หัวใจ ดินก็มีส่วนประกอบสำคัญเปรียบเทียบได้กับมนุษย์ คือมีแร่ธาตุเปรียบได้กับลำตัว มีอากาศเปรียบได้กับแขน มีน้ำเปรียบได้กับขา มีอินทรีย์วัตถุเปรียบได้กับหัว มีสิ่งมีชีวิตในดินเปรียบเทียบได้กับหัวใจ ที่จะทำให้ดินมีชีวิตเช่นเดียวกับมนุษย์ ดังนั้นสิ่งสำคัญในการทำเกษตร คือเราต้องรู้จักดินของเราเองก่อน วันนี้ผมจะพาทุกท่านไปรู้จักกับดินตนเองผ่านโครงการบัตรดินดี บัตรดินดีเราสามารถเข้าไปใช้บริการได้2รูปแบบ 1 คือรูปแบบผ่านเว็บไซต์กรมพัฒนาที่ดิน ก็รูปแบบที่2คือสามารถสแกนผ่าน QR Code สำหรับข้อมูลในเว็บไซต์บัตรดินดี มีคลังข้อมูลดินให้เกษตรกรได้ศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมได้ ส่วนที่2สำหรับเกษตรกรที่มีบัตรดินดี สามารถศึกษาข้อมูลทรัพยากรดินของตนเองพร้อมทั้งคำแนะนำในการจัดการดินได้ถูกต้อง ตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่กรมพัฒนาที่ดิน จากการที่ผมได้เข้าร่วมโครงการบัตรดินดีทำให้ผมได้ทราบว่าดินของผมเป็นกลุ่มชุดดิน 3-4 ชุดดินคลองนกกระทุ่ม ลักษณะและสมบัติดิน ดินร่วนละเอียดลึกมาก ดินบนมีเนื้อที่เป็นดินร่วนปนทราย มีสีน้ำตาล ปฏิกิริยาดินเป็นกรดจัดมากถึงเป็นกรดปานกลาง ดินล่างมีเนื้อดินเป็นดินร่วนเหนียวปนทราย ชั้นดินล่างถัดไปอาจพบดินเหนียวปนทรายมีสีน้ำตาล ปฏิกิริยาดินเป็นกรดจัดมาก ถึงเป็นกรดจัด ข้อจำกัดการใช้ประโยชน์ที่ดิน ความอุดมสมบูรณ์ต่ำ เนื้อดินเป็นดินปนทราย หน้าดินง่ายต่อการถูกชะล้างพังทลาย และขาดแคลนน้ำในช่วงหน้าแล้ง จากการที่ผมได้เข้าร่วมโครงการบัตรดินดีทำให้ผมทราบข้อจำกัดการใช้ประโยชน์ที่ดินของผม ดินของผมเป็นดินร่วนปนทรายมีช่องว่างในดินมาก เมื่อฝนตกน้ำฝนก็จะไหลผ่านดินไปอย่างรวดเร็ว บางครั้งเมื่อใช้ประโยชน์เป็นเวลานานทำให้เกิดการแน่นทึบรากของพืชยากที่จะช้อนไชหาอาหาร ผมจึงได้ปรับเปลี่ยนรูปแบบการทางการเกษตรบางส่วน ปลูกในโรงเรือนเพื่อควบคุมความชื้น และปลูกผักแบบยกแคร่เพื่อให้ง่ายต่อการจัดการดิน การจัดการดินผมจะใช้ดินผสมปลูกคลุกเคล้ากับดินในแปลงเพื่อเพิ่มอินทรีย์วัตถุและธาตุอาหาร ทั้งนี้ผมได้ส่งดินวิเคราะห์ พบว่า pH ดินเป็นกรดจัด จึงใช้ปูนโดโลไมต์ในการปรับ pH ให้สูงขึ้นตามคำแนะนำ ส่วนการบำรุงต้นผมจะใช้น้ำหมักชีวภาพพด2รดเพื่อส่งเสริมการเจริญเติบโตของพืชในแปลง จากการที่ผมได้เข้าร่วมโครงการบัตรดินดี และประเมินสุขภาพดินทำให้ดินของผมมีความอุดมสมบูรณ์มากขึ้น ผักในแปลงของผมมีการเจริญเติบโตดีขึ้น สวยงามสม่ำเสมอทั้งแปลง ผักมีความกรอบอร่อยลูกค้าติดใจ จากความสำเร็จดังกล่าว สวนของผมได้รับการคัดเลือกให้เป็นศูนย์ฝึกปฏิบัติด้านการพัฒนาที่ดินของสถานีพัฒนาที่ดินยะลาประจำปี 2565 และได้เปิดให้ใช้เป็นสถานที่อบรมหมอดินอาสาหลักสูตร 2 จำนวน 2 รุ่น และมีหน่วยงานอื่นๆแวะเวียนเข้ามาศึกษาดูงานตลอดทั้งปี
ดินดีผลผลิตดี ดินดีสุขภาพดี ดินดีมีคุณภาพดี ดินดีสิ่งแวดล้อมดี